สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ อยู่กับผมตี๋เพชรยนต์นะครับ ในช่องรถมือ2คัดพิเศษการันตี by ตี๋ วันนี้ตี๋มีเก๋งผ่อนไม่เกิน 6,000 นะครับ เป็น โตโยต้า วีออส นะครับ 1.5J นะครับ รถปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 คันนี้ผมบอกเลยว่าหล่อมากๆนะครับ เริ่มจากที่ไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ดูนะครับ พร้อมกระจังหน้าโครเมียมชุบแบบ 2 ชั้นใจโตโยต้าให้เห็นเด่นชัดอีกด้วยนะครับ ใครมองหารถเก๋งผ่อนไม่เกิน 6,000 สภาพกิ๊บๆผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มาก มาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วก็เป็นไฟ lighting ให้ตรงนี้อีกด้วยนะครับ ดูนะครับรายละเอียดรอบคัน ใครมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ป้ายทะเบียนครับ5กไก่ออ่าง1887กรุงเทพมหานครนะครับ ดูนะครับ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 329,000 นะครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราเช็คยางกันว่า ยางเท่าไหร่ ยางปี 2022 นะครับ เป็นยางปีใหม่นะครับ ดอกยางยังอยู่ครบนะครับ รถไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวอยู่ข้างตัวรถแบบนี้เลยนะครับ กระจกข้างสีเดิมกับตัวรถนะครับ มาพร้อมคิ้วกันสาดให้อีกด้วยหล่อๆ คือแต่งมาให้พร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับ กระจกโตโยต้าเดิมนะครับ ไม่มีการชนไม่มีการเปลี่ยนมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราเปิดภายในให้ดูนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับ ระบบ cruise control นะครับสองแบบนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ตบออกมาเนี่ย ไม่มีฝุ่นออกมาอย่างแน่นอนนะครับ ดูนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนปลายๆนะครับ รถคันนี้ปีนี้เลขไมล์แสนปลายๆถือว่าใช้งานสมราคานะครับ แล้วก็สมกับปีรถนะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับ มาพร้อมจออีกด้วยนะครับ เป็นไงครับ รถคันนี้ถือว่าครบนะครับ รายละเอียดรอบคัน เดี๋ยวดูห้องผู้โดยสารนะครับ นี่ครับ ดูน็อตนะครับ เหมือนกันนะครับน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับ ดูนะครับ ดูภายในข้างบนนะครับ สะอาดกริบนะครับ ข้างหลังเนี่ยนั่งได้ประมาณ3คนนะครับ ถือว่าสบายมากเดินทางไกลนะครับ เครื่อง 1.5 ผมบอกเลยว่าขับขี่ได้สบายใจ เดี๋ยวจะเปิดที่เก็บสัมภาระให้ดูสักนิดนึงนะครับ โอเค ดูนะครับ มียันสปอยเลอร์ให้ด้วยโฉบเฉี่ยวแบบหล่อๆนะครับ แล้วก็มีโครเมียมตรงโตโยต้ามีคำว่าโครเมียมเป็นวีออสอีกด้วยนะครับ ดูนะครับ รายละเอียดน็อตนะครับ ที่เก็บสัมภาระไม่มีการขยับนะครับ ผมบอกรถใหม่มากๆ สภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ โอเค ภายในเก็บของใส่กระเป๋าเดินทางนะครับ ได้ประมาณ 2-3 ลูกนะครับ สบายๆเลยนะครับ มาพร้อมยางอะไหล่นะครับชุดแม่แรงแค่เครื่องมือนะครับ ดูนะครับ ใครชอบคันนี้นะครับโทรหาตีนะครับ 0611936264 ตี๋เพชรยนต์นะครับหรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์โทรตีได้เลย นะครับ ดูนะครับ ให้ดูรายละเอียดรอบคันแบบเงาเงาสวยๆกันเลยนะครับ ดูนะครับโอเค ตัวหนังสือโตโยต้านะครับอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ รถเก๋งผ่อนไม่เกิน 6,000 นะครับแล้วดูยางนะครับยังใหม่อยู่เลยครับรถปี 2016 นะครับ โอเค ดูนี่นะครับ แล้วเดี๋ยวตีเนี่ยจะเปิดห้องเครื่องให้ดูกันสักเล็กน้อยนะครับพอเป็น แนวทางนะครับหากใครอยากดูจุดไหนเพิ่มเติม ลูกค้าสามารถโทรสอบถามตีได้หรือว่า add ไลน์มาที่เบอร์โทรตีได้เลยนะครับ เดี๋ยวตีเปิดดูให้ดูห้องเครื่อง สักครู่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเม็ดอาร์คซุ้มโช้คนะครับต้องเรียงสวยงามแบบนี้นะครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีการขยับมาอย่างแน่นอนนะครับ รายละเอียดห้องเครื่องนะครับ อย่าลืมนะครับหากสนใจนะครับโทร 0611936264 ตี๋เพชรยนต์นะครับพร้อมยินดีและให้บริการลูกค้านะครับซุ้มโช้คด้านนี้นะครับดูเม็ดอาร์คนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะ สรุปรายละเอียดให้ฟังอีกทีนึงนะครับ Toyota Vios นะครับ 1.5J นะครับรถปี 2016 จดทะเบียนปี 2017 นะครับราคา 329,000 นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีนะครับไฟแนนซ์นะครับวิ่งเส้นถึงหน้าบ้านนะครับอย่าลืมนะครับหากสนใจคันนี้นะครับโทรมาที่เบอร์ตีนะครับ ขอขอบคุณ FC นะครับที่รับชมและรับฟังคลิปตีจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับช่องตีด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวครั้งต่อไปนะครับยังไงวันนี้ต้องขอลาไปกับ โตโยต้า Vios คันนี้ก่อนขอบคุณมากๆครับ